มะม่วงหนึบสูตรคุณยายอร่อยเปรี้ยวหวานเคี้ยวหนึบหนับไม่ต้องใส่น้ำปูนใส พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้คุณยายใช้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น คุณยายบอกว่าให้เลือกมะม่วงแบบแก่จัดนะคะ มะม่วงจะได้มีสีเหลืองสวยธรรมชาติ ไม่ต้องใส่สีเพิ่ม เวลาตักออกมาแล้วน่ากินมากค่ะ ล้างทำความสะอาดมะม่วงดีแล้ว คุณยายก็จะนำมะม่วงหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่ามะม่วงเนื้อหนามาก ต้องจับให้แน่นค่ะ คุณยายบอกว่าถ้าบ้านใครไม่มีมะม่วงแก้วขมิ้น ก็สามารถใช้มะม่วงสายพันธุ์อื่นได้เช่นกันค่ะ ข้อดีของมะม่วงแก้วขมิ้นก็คือเขาจะมีสีเหลืองทองสวยงาม เวลาตากออกมาแล้วก็จะน่ากินค่ะ ถ้าใครใช้มะม่วงสายพันธุ์อื่น ก็ให้เลือกเป็นมะม่วงที่แก่จัดค่ะ ถ้าเราใช้เป็นมะม่วงสุก ก็อาจจะมีเละบ้างนะคะ แนะนำให้เป็นมะม่วงดิบห่ามแบบนี้ค่ะ มะม่วงหนึบสามารถเก็บได้หลายเดือนเลยนะคะ เป็นวิธีการถนอมมะม่วงไว้ให้กินได้นานๆค่ะ โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ หรือว่าที่บ้านใครมีมะม่วงเยอะอยากจะทำขาย สูตรนี้ก็ทำขายได้เลยนะคะ หั่นมะม่วงเสร็จแล้วเราจะเติมเกลือป่นลงไปปลายช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม มะม่วงที่ปุ้ยใช้ทั้งหมดประมาณ สามกิโลกรัมนะคะ ยังไม่ได้ปอกเปลือกค่ะ เติมน้ำส้มสายชูลงไป หนึ่งช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูจะทำให้มะม่วงของเราไม่เละตอนที่เชื่อมนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลซึมเข้าไปในมะม่วงค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ นำตั้งไฟแล้วก็ค่อยๆกดมะม่วงลงไปให้จมน้ำเชื่อม คุณยายจะต้มมะม่วงแค่มะม่วงสุกให้เป็นฟองใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ คุณยายบอกว่าถ้าเคี่ยวจนน้ำเชื่อมเหนียวเกินไป น้ำตาลจะรัดมะม่วงค่ะ แล้วจะทำให้มะม่วงเหนียว เวลาเรานำไปตากแดดแล้วนะคะ เราต้องการแค่ความหนึบค่ะ ไม่ต้องการให้แข็งนะคะ ตากสัก สองสาม วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำใส่ภาชนะปิดฝาให้มิดชิด สามารถเก็บไว้ได้หลายเดือนเลย อร่อยด้วย ถ้าใครชอบก็แชร์เก็บไว้ทำตามกันได้เลยนะคะ